เรื่องเล่า บ้านท้ายหมู่บ้าน นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย มีบ้านหลังเก่าอยู่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่สุดถนนลูกรังที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปในยามค่ำคืน บ้านหลังนั้นถูกปล่อยร้างมานานหลายสิบปี ใครๆก็รู้กันทั่ว ว่ามีบางสิ่งบางอย่างสิงสถิตอยู่ที่นั่น บางคนเป็นว่าผีหญิงสาว บางคนเป็นว่าวิญญาณเด็ก บางคนเป็นว่าปีศาจเก่าแก่จากสมัยโบราณ แต่เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นเมื่อกลุ่มนักศึกษา4คน เดินทางมาทำวิจัยเรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้าน และดันมาเลือกปักหลักที่หมู่บ้านเงียบสงบแห่งนี้ ปืน จ๋า หนึ่ง ไอซ์ ทั้ง4คนเดินทางมาด้วยรถกระบะคันหนึ่ง จอดหน้าวัดของหมู่บ้าน ชาวบ้านให้การต้อนรับดี แต่เมื่อพวกเขาถามถึงบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน สีหน้าของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ซีดลงทันที อย่าไป อย่าไปยุ่งกับมัน ผู้ใหญ่บ้านเตือนเสียงสั่น แต่ความอยากรู้ของคนหนุ่มสาว มักเอาชนะความกลัวได้เสมอ ทั้งสี่คนตัดสินใจตั้งแคมป์อยู่ในบ้านหลังนั้น โดยหวังว่าจะได้บรรยากาศพื้นถิ่นจริงๆ คืนแรกทุกอย่างเงียบสงบ จนถึงเวลาตี 2แกรก แกรก ตุบ ตุบ เสียงบางอย่างเดินอยู่บนฝ้าเพดาน ตามมาด้วยเสียงเหมือนของขูดไม้ หนึ่งลุกขึ้นถือไฟฉาย เดินดูรอบบ้าน คงเป็นหนูละมั่ง เขาหัวเราะ แต่ปืนกลับหันมามองเพื่อนทุกคนแล้วพูดเบาๆ เมื่อกี้ มีผู้หญิงยืนอยู่หลังหน้าต่าง ในคืนนั้น ทุกคนฝันเห็นผู้หญิงคนเดียวกัน สวมชุดไทยโบราณ ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ปลายเตียง พึมพำบางอย่าง ออกไป ออกไปซะ พวกเขาตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อเย็นเฉียบ คืนนั้นไม่มีใครกล้าหลับต่อ รุ่งเช้า พวกเขาไปหายายคำ หญิงชราอายุเกือบ 90 ปีที่ยังมีสติดี ยายคำเล่าว่า บ้านหลังนั้นเคยเป็นของแม่นวล หญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านเมื่อ 50 ปีก่อน เธอแต่งงานกับชายจากต่างเมือง แต่ไม่นานก็ถูกสามีฆ่าตาย เพราะหึงหวง แล้วเอาศพฝังไว้ในบ้าน ตั้งแต่นั้นก็มีแต่คนหายไป คนเห็นผี หรือไม่ก็คลั่งตาย แต่เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นเมื่อกลุ่มนักศึกษา4คน เดินทางมาทำวิจัยเรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้าน และดันมาเลือกปักหลักที่หมู่บ้านเงียบสงบแห่งนี้ ปืน จ๋า หนึ่ง ไอซ์ ทั้ง4คนเดินทางมาด้วยรถกระบะคันหนึ่ง จอดหน้าวัดของหมู่บ้าน ชาวบ้านให้การต้อนรับดี แต่เมื่อพวกเขาถามถึงบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน สีหน้าของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ซีดลงทันที อย่าไป อย่าไปยุ่งกับมัน ผู้ใหญ่บ้านเตือนเสียงสั่น แต่ความอยากรู้ของคนหนุ่มสาว มักเอาชนะความกลัวได้เสมอ ทั้งสี่คนตัดสินใจตั้งแคมป์อยู่ในบ้านหลังนั้น โดยหวังว่าจะได้บรรยากาศพื้นถิ่นจริง ๆ คืนแรกทุกอย่างเงียบสงบ จนถึงเวลาตี 2แกรก แกรก ตุบ ตุบ เสียงบางอย่างเดินอยู่บนฝ้าเพดาน ตามมาด้วยเสียงเหมือนของขูดไม้ หนึ่งลุกขึ้นถือไฟฉาย เดินดูรอบบ้าน คงเป็นหนูละมั้ง เขาหัวรอบ แต่ปืนกลับหันมามองเพื่อนทุกคนแล้วพูดเบาๆ เมื่อกี้ มีผู้หญิงยืนอยู่หลังหน้าต่าง ในคืนนั้น ทุกคนฝันเห็นผู้หญิงคนเดียวกัน สวมชุดไทยโบราณ ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ปลายเตียง พึมพำบางอย่าง ออกไป ออกไปซะ พวกเขาตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อเย็นเฉียบ คืนนั้นไม่มีใครกล้าหลับต่อ รุ่งเช้า พวกเขาไปหายายคำ หญิงชราอายุเกือบ 90 ปีที่ยังมีสติดี ยายคำเล่าว่า บ้านหลังนั้นเคยเป็นของแม่นวล หญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านเมื่อ 50 ปีก่อน เธอแต่งงานกับชายจากต่างเมือง แต่ไม่นานก็ถูกสามีฆ่าตายเพราะหึงหวง แล้วเอาศพฝังไว้ในบ้าน ตั้งแต่นั้นก็มีแต่คนหายไป คนเห็นผี หรือไม่ก็คลั่งตาย พวกเขาตัดสินใจจะย้ายออกในคืนนั้นเอง แต่ฝนกลับตกหนัก และรถกระบะสตาร์ทไม่ติด จ๋าเริ่มพูดคนเดียว ไอซ์ร้องไห้ไม่หยุด ส่วนหนึ่งล้มพับไปเหมือนหมดสติ ปืนคว้าไฟฉายแล้ววิ่งไปที่โถงหน้าบ้าน นั่นเอง เขาเห็นแม่นวลเต็มตา เธอไม่มีตา ไม่มีปาก มีแต่เลือดที่ไหลจากเบ้าตา และเสียงกรีดร้องที่ดังก้องในหัวเขา ออกไป ออกไปซะ เขาหลับตาแน่น แล้วสลบลงตรงนั้น 3 วันต่อมา ชาวบ้านไปพบทั้งสี่คน หนึ่งตายโดยไม่มีบาดแผล ไอซ์พูดไม่รู้เรื่อง จ๋าเหมือนถูกสิงและพูดเป็นเสียงผู้หญิงตลอดเวลา ส่วนปลืนหายตัวไปไม่มีใครพบ ที่เหลือมีเพียงสมุดบันทึกที่เปื้อนเลือด หน้าสุดท้ายเขียนว่า ผมไม่รู้ว่านี่คือฝันหรือจริง แต่สิ่งที่อยู่ในบ้านหลังนั้น มันไม่อยากให้ใครเข้าไป มันยังรออะไรบางอย่าง หรือใครบางคน ตั้งแต่นั้นมา บ้านท้ายหมู่บ้านก็ยังคงว่างเปล่า และทุกคืนวันพระจะมีเสียงร้องเบาๆดังมาจากในบ้านว่า ออกไป กลับไปที่ของเจ้า นิทานผี เรื่อง ผีท้ายหมู่บ้าน ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ชื่อว่า บ้านหนองคราม หมู่บ้านแห่งนี้สงบ เรียบง่าย ชาวบ้านใช้ชีวิตกันตามวิถีพื้นบ้าน ทำนา ทำไร่ และอยู่กันอย่างเป็นมิตร แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต่างรู้ดีว่า ห้ามไปท้ายหมู่บ้านหลังพระอาทิตย์ตกเด็ดขาด เพราะตรงนั้นคือที่ตั้งของบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านไม้เก่าผุพัง มีต้นไม้ขึ้นคลุมเรือน ล้อมรอบด้วยดงหญ้าคาและต้นมะม่วงป่าขนาดใหญ่ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปแม้แต่ตอนกลางวัน เล่ากันว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแม่คำ เป็นหมอตำแยของหมู่บ้าน เธอใจดี แต่ไม่มีลูกหลาน และอาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านท้ายหมู่บ้าน แต่คืนหนึ่ง เกิดเรื่องไม่คาดฝัน มีหญิงสาวท้องแก่ในหมู่บ้าน เกิดอาการคลอดกระทันหัน แต่แม่คำไม่อยู่บ้าน ชาวบ้านไปตามก็ไม่พบ จนรุ่งเช้า พบศพแม่คำแขวนคออยู่ใต้ต้นมะม่วงป่า นับแต่นั้นมา ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากท้ายหมู่บ้าน บางคืนก็มีเสียงเด็กร้องไห้ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น หมาบ้านที่หลงไปก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อนัทเพิ่งมาอยู่กับยายที่หมู่บ้าน นัทไม่เชื่อเรื่องผี คิดว่าชาวบ้านงมงาย คืนหนึ่ง นัทแอบเดินไปท้ายหมู่บ้านคนเดียวเพื่อพิสูจน์ ฝนตกพรำพรำลมพัดเย็นเยือก เสียงหมาหอนโหยหวนดังระงม นัทถือไฟฉายส่องไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าบ้านร้าง ประตูไม้ค่อยๆเปิดออกเอง แอด แอด ภายในบ้านมืดสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น นัทก้าวเข้าไป แต่ทันใดนั้นเอง ช่วย ช่วยลูกฉันด้วย เสียงแหบแห้งดังจากข้างบนบ้าน ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าดัง ตุบ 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 นัดรีบวิ่งหนี แต่ขาพลันล้มลงตรงใต้ต้นมะม่วง เขาเงยหน้าขึ้น แล้วเห็นเงาร่างหนึ่ง หญิงผมยาว หน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำ ยืนจ้องเขาอยู่ ลูกฉันอยู่ไหน คืนลูกฉันมาให้ฉัน เสียงกรีดร้องดังสนั่น ก่อนที่นัดจะหมดสติไป เช้าวันถัดมา ชาวบ้านพบเขานอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง เขารอดมาได้ แต่ไม่เคยพูดอะไรอีกเลย เขานั่งนิ่ง ไม่พูด ไม่หัวเราะ และไม่เคยเข้าใกล้ท้ายหมู่บ้านอีกเลย ใครถามว่าเห็นอะไร เขาจะสั่นหัวเบาๆ น้ำตาไหล ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านทุกคนยิ่งเชื่อมั่นว่า แม่คำยังอยู่ และเฝ้ารอลูกที่ไม่มีวันเกิดของเธอตลอดไป และถ้าใครคิดจะท้าทายเธอ ก็จงระวังไว้ให้ดี เพราะคุณอาจไม่ได้กลับออกมาอีกเลย